กลับมาที่ข้อแปด ถ้า x น้อยกว่าหนึ่งและ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบแปด มากกว่าหรือเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสี่ คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกหกส่วนห้า แล้ว x ที่มีค่าน้อยที่สุดจะเท่ากับเท่าใด มาเราก็มาดูอสมการกันดีกว่า อสมการ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ บวกลบด้วยแปด มากกว่าหรือเท่ากับ อันนี้เป็นคูณกันสองวงเล็บ ดังนั้นพี่ก็จะกระจาย สาม เอ็กซ์ คูณ สอง เอ็กซ์ เป็น หก เอ็กซ์ กำลังสอง สาม เอ็กซ์ คูณกับหกส่วนห้าเป็น สามจุดห้า อุ้ยขอโทษค่ะ เป็น สามจุดหก x ลบสี่คูณ สอง เอ็กซ์ กลายเป็น ลบแปด เอ็กซ์ ลบสี่คูณหกส่วนห้า กลายเป็น ลบสี่จุดแปด พี่ก็ทำการรวมก่อน สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบแปด มากกว่าหรือเท่ากับ หก เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่จุดสี่ เอ็กซ์ ลบ สี่จุดแปด พี่ก็บวกด้วย แปด ตลอดอสมการ จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ หก เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่จุดสี่ เอ็กซ์ บวก สามจุดสอง ทำการบวกด้วยลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองตลอดอสมการ ได้ว่า สอง เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่จุดสี่ เอ็กซ์ บวก สามจุดสอง เสร็จแล้วก็ ทำการบวกด้วยลบ สอง เอ็กซ์ ตลอดอสมการได้ว่า ศูนย์ มากกว่าหรือเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ หกจุดสี่ เอ็กซ์ บวก สามจุดสอง แล้วพี่ก็ต้องพยายามแก้อสมการ ก็คือขั้นถัดไปก็คือให้น้อง แยกตัวประกอบออกมา ของก้อนนี้ น้องก็ต้องพยายามคิดว่ามันควรจะแยกตัวประกอบเป็นอะไรดี ลองคิดดูนะคะ ลองแยกตัวประกอบกันก่อนว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะให้เวลาน้องลองคิดกันก่อน โอเค สำหรับคนที่แยกได้แล้ว ก็คือจะแยกเป็น สาม เอ็กซ์ กับ x แล้วก็ เป็นลบ ศูนย์จุดแปด กับลบสี่ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ก็เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สองจุดสี่ เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ ก็คือเป็นลบ หกจุดสี่ เอ็กซ์ บวกด้วย สามจุดสอง พอดี แล้วถัดมาสร้างเส้นจำนวนขึ้นมา ถ้าก้อนนี้เป็น ศูนย์ จะได้ค่า x เป็น สี่ส่วนสาม ก้อนนี้เป็น ศูนย์ ค่า x จะได้เป็น ศูนย์จุดแปด ก็มี ศูนย์จุดแปด กับ สี่ส่วนสาม ใส่เครื่องหมาย บวก ลบ บวก ก้อนก้อนตัวแปรน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นต้องใช้ช่วงลบ เครื่องหมายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็คือใช้จุดทึบ ได้ออกมาอย่างนี้ โอเค ก็จะได้ออกมาแล้วว่า ค่า x ของเรา มีค่ามากกว่า หรือเท่ากับ ศูนย์จุดแปด แต่ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่ส่วนสาม แต่ว่าน้องต้องดูว่าโจทย์เขาให้มาว่า x น้อยกว่าหนึ่งด้วย ดังนั้นค่า x ที่น้อยที่สุด จะเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ ศูนย์จุดแปด นั่นเอง นึกภาพออกไหมว่า x มีค่าได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ถึง สี่ส่วนสาม แล้วก็เขาบอกมาว่า x น้อยกว่าหนึ่ง ซึ่ง ศูนย์จุดแปด เป็นค่า x ที่น้อยที่สุดและน้อยกว่าหนึ่งด้วย ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ศูนย์จุดแปด นั่นเอง สรุปว่าข้อนี้เราก็ใช้วิธี การแก้อสมการกำลังสองตามปกติ แต่ว่าจุดที่ยากของข้อนี้ก็คือ ตรงที่เราต้องแยกตัวประกอบมันเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ หกจุดสี่ เอ็กซ์ บวก สามจุดสอง มันเป็นทศนิยม น้องก็ต้องพยายามนึกว่า สามจุดสอง แยกเป็น สี่คูณ ศูนย์จุดแปด แล้วมันจะจับคู่ได้พอดี น้องก็ได้คำตอบออกมาตอนแก้อสมการว่า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดแปด แต่ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่ส่วนสาม แล้วก็โจทย์เขาให้ x น้อยกว่าหนึ่ง หา x น้อยที่สุด x ที่สอดคล้องทั้งหมดและน้อยที่สุดก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเอง สรุปว่าข้อนี้ก็ทำตามปกตินะคะ แต่ว่าต้องพยายามแยกตัวประกอบให้ออก ทำตามขั้นตอนให้ถูกต้อง แล้วคำตอบน้องก็จะถูกต้องเอง ก็จบข้อแปด ตอบ ศูนย์จุดแปด
เจ๊เจ๊มาดูคลิปความรู้กันเถอะ
ไม่เอาอ่ะ
วิธีการชวนเพื่อนมาดูคลิปความรู้
เฮ้ยเฮ้ย โอเคดูก็ได้
อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูคลิปความรู้กันนะคะ